พี่ๆเห็นไหมครับว่าชั้นแรกเราขุดแยกประเภทของชั้นดินชัดเจนนะครับ ชั้นดินนี้ก็เรียกว่าดินเหนียวดินเหนียวเหลืองนะครับหรือว่าหน้าดินเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคือเราตัดเฉือนหน้าดินออกหมดแล้วนะครับจะมีแค่ชั้นดินเหนียวเหลืองนะครับส่วนสุดดินเหนียวเหลืองก็จะเป็นชั้น เนี่ยนะครับเป็นคล้ายๆลูกรังนะครับเป็นชั้นดินหินผุลูกรังนะครับคือทำไมเราถึง ขุดแยกประเภทชั้นดินนะครับคือดินตรงเนี้ยนะครับหน้าดินเหนียวเนี่ยกับหน้าดินตรงเนี้ยความแข็งของดินอ่ะมันแตกต่างกันนะครับเราจึงพอสุดดินเหนียวเหลืองเราก็จะมาขุดเป็นตะพักดินเหนียวแดงคือตัวเนี้ยมันจะไม่พังทลายนะครับมันจะไม่พังทลายคือ มันจะช่วยในเรื่องของการเติมน้ำได้เต็มอุ้มน้ำนะครับพอ ในส่วนของน้ำเต็มขึ้นมาจะเต็มถึงนี่นะคือเมื่อตรงนี้ดินไม่พังนะครับข้อดีก็คือมันจะมีตะพักไว้ตรงนี้ให้ปลาเนี่ยได้พักอาศัยเป็นที่วางไข่ของปลานะครับที่สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์แพลงก์ตอนลายแดงนะครับหรือเป็นที่เราสามารถเดินจัดกิจกรรมลงเล่นน้ำเข้าขอบนี้ได้นะครับ